คือแบบ ได้ได้หมด เออ
แต่ยังมาเด็ดหนาวเขานะ
อันนี้เวลาเราเวลาเราป้องกันแล้วก็เอาอย่างนี้เหรอฟึบออกไปอย่างนี้เหรอ
แล้วก็ต่อยเพิ่งแล้วมันก็แตก
เออดี อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สปอร์ตมอลล์ สยามพารากอนเลยนะคุณ เราไปดูกันว่าในสปอร์ตมอลล์จะมีสินค้าอะไร สตั๊ดดีๆที่พวกเรา คอยไล่ตามหรือเปล่า ก็อยู่ในมุมของ Adidas Sport Mall ต้องขอบคุณสยามพารากอนนะคะ นี่ ตรงนั้นที่เป็น อ่าห้าสตาร์ท
จุดหนึ่ง
จุดหนึ่งมีจุดหนึ่งวางด้วย ปกติที่บ้านเราจุดหนึ่งจะไม่วางง่ายๆนะ เนาะ ไอ้พวกขอดูตัวท็อป
นี่ตัวท็อป
เนี่ยตัวท็อป อ่ะพ่อไว้จุดหนึ่ง
ให้พ่อดูนานก็เจ็บใจ
จุดสองจุดสอง ไม่ใช่จุดหนึ่ง
นี่จุดสองนี่จุดหนึ่ง
อ่านี่ไงความแตกต่างนี่ไง
โอ้โหใส่โอ้โหสีบู
อันนี้จุดหนึ่ง
สวยเกิน
อันนี้จุดสองดูด้านหน้าดู นี่นี่นี่ดู upper เขา upper เขาตรงนี้จุดหนึ่งเป็นแบบนี้ อันนี้จุดสอง บอกแล้วพี่ภพชอบตรงนี้นี่ มันนุ่มมันนุ่มเป็นรุ่นที่นุ่มสุดตรงนี้ support ตรงนี้โอเคนะ ที่ Super Sport อันนี้ราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาท ซึ่งก็จะใกล้ๆบ้านเรานี่แหละนะ เมื่อกี้เราเห็นของ Adidas Chariot แล้วก็อะไรนะพี่ภพ ไปแล้ว อันนี้ของแพน
อาดิดาส
แพนส่วนใหญ่จะหกร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
เออบอลก็ประมาณ เขาน่ารักมากเลยดูดิ เขาเหมือนหมาน้อยหมาน้อย ห้าจี เขาน่ารัก
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดพบพบมีเพลงด้วยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ส่วนสำหรับให้พบด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับบ๊ายบาย
และที่นี่ก็คือสปอร์ตมอลล์
แชร์ แชร์เพื่อนๆดูด้วยเผื่อเพื่อนอยากจะซื้อ
อ่ะฮะสยามพารากอน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูที่ไหนอีกก็คอยติดตามกันนะคะ
ขอบคุณกันค่ะ
อยากไปที่ไหนก็บอกไว้นะคะ
บอกที่ไหนก็บอกนะครับ
ไป ไปเถอะ ไป ไปไหนก็ไป
สนุกกันบ้างครับ นี่
นี่
แค่นี้ก็เห็นแล้ว
ไม่แต่ที่เนี่ยมันมีทุกรุ่นหลายรุ่นเลยนะเนาะปกติแล้วซูเปอร์สปอร์ตเราจะหายากเอออันเนี้ยคือครบครัน
ใช่ แค่อันเดียวเห็น หมดเลย
ครบครันมากๆเท่าที่เราเคยเจอมา นี่คือ mizuno นี่เราไม่รู้ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าเราไม่ได้มาสายทางนี้เนาะ
อาริแม่
เราไม่ได้มาสายทางนี้แต่รู้แต่ว่า mizuno ใส่สบายมาจากญี่ปุ่นหนังจิงโจ้ ซึ่งจิงโจ้แต่ละเกรด แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเกรดไม่เหมือนกันอีกต่างหาก ตรงนี้
แต่ที่นี่ก็
มันสนุกตรงนี้แหละ
แต่ที่นี่ก็ mizuno ตัวใหม่ยังไม่มา
นี่ดูดิ
โอ้โห
แข็งโป๊กเลยใช่ไหมพี่ภพลองสัมผัสสิ ในในส่วนของการสัมผัสนั้น
อุ้ยหนัก
มันหนักกว่าเหรอ
ล้อเล่น
โอ้ยหม่วงจริง
โลกข้างในยังสวยมีตัวพิมพ์ตัว ญี่ปุ่นด้วย
อืมอืม
เห็นไหม
โอ้ยดีอ่ะ เห็นเห็นเห็น
ถุงมือจิ๋ว
ไหน เฮ้ยถุงมือจิ๋ว น่ารักถุงมือจิ๋วเท่าไหร่แปดร้อยเก้าสิบเก้าเอง อันนี้ของ pan
แม่ครับที่มีนั้นด้วยเออ predator ถุงมือ predator หนาม
ไหนอะ
หนามออกมาเลย
ไหนอะ
ให้เราสัมผัสได้ด้วย
โอ้ใจดีจังเลย ที่นี่ใจดี ห่วงอะเขาห่วงอะเนาะแต่นี้คือแบบแฟร์จ้ะแบบเปย์สายเปย์ซูเปอร์สปอร์ตสายเปย์
ขโมย
คือแบบ ได้ได้หมด เออ
แต่ยังมาเด็ดหนามเขานะ
อันนี้เวลาเราเวลาเราป้องกันแล้วก็เอาอย่างนี้เหรอฟึบออกไปอย่างนี้เหรอ
แล้วก็ต่อยเพิ่งแล้วมันก็แตก
เออดี อันนี้ราคาสองพันแปดเฮ้ยพี่ภพสี่พันสอง Predator สี่พันสองเป็นไงอะ
อ๋อนี่ไงมันเป็นรัดคอตรงนี้ไง
ใช่ไหม
ใช่
คือแบบ
มันของ predator เลย
ตัวท็อป ท็อปเลยไหม
ท็อปท็อปอยู่แล้ว
อ้าวอันนี้สองพันกับสองพันแปดมันต่างกันแค่
ไว้ มันมีหนามไง
นิดเดียวเองนะราคา
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นดีกว่า
อ๋อ เหรอ
น่าจะหนึบกว่ามั้ง
แต่จริงๆความเป็น texture ของอันนี้มันดูเหนือกว่าเยอะเลย อันนี้อยู่ที่สองพันสาม
นะครับ เราเจอพลัสอีกแล้ว
Predator ครับทีละ อันนี้ตัวบวยใช่ไหมคะเก้าร้อยนี่เก้าร้อย
บวยนะข้างล่างเก้าร้อยเก้า
อันนี้ อันนี้คือ Predator รุ่นก่อนๆนี้ ใช่ไหม อยู่ที่สองพันสาม
ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์พูม่า
ของ
พูม่า
ทางฝั่งพูม่าลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
แค่เป็นหมวก สลับแข้งจิ๋วจิ๋ว
ในส่วนของพูม่าเป็นไงครับ
อัปเปอร์เขาจะดีหน่อย
เออเนี่ย
นี่คือตัวใหม่ล่าสุดเลย
ราคาเท่าไหร่ครับแบบนี้ ราคามันดีต่อใจไหม
เจ็ดพัน
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ยังดีกว่าครับอันนี้ตัวท็อปเอง
เออ ตัวท็อป ตัวท็อป คือตอนนี้เราไม่รู้นะว่าพูม่าเป็นไง เพราะเราไม่ได้สายพูม่า ใครที่สายพูม่าก็มาบอกด้วย แต่ที่นี่มี มีหมดเลย รวมถึง Pan อันนี้คือพูม่า
พูม่า น่าจะเป็นรองน่าจะเป็นรองท็อปเมื่อกี้ตัวท็อปโอ้โห หนึบ
หนึบ ทำไมพวกคิดรู้
ลองจับดู มันเป็นตะข่ายตะข่ายคือตะข่ายเลยเหรอครับ
หนึบมันไง upper เหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันหนึบจริงๆ คือมันหนึบเลยสวยเนาะ
วิสีดำอ่ะ
เหมือน Nike เนาะ แต่ตาข่ายมันดูหนึบมือมากกว่า เหมือนมันถ้าเกิดมันจะดูดบอลจะดูดได้มากกว่าหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ แต่ว่ามันหนึบ มันหนึบเลยอะ
นี่กันเลย
ดูด้านในมันจะใส่สบายไหมพี่ภพคิดว่า
ว่า
อืม
แบบนี้เหมือนโคป้าเลย
อืม เออ
เหมือนโคป้า
จะเดินมาดูถุงมือนี่พี่ภพถุงมือ ถุงมือน้องๆอยากดูนี่ไง
นะครับ
นี่ไง ถุงมือน้องๆบอกว่าอยากดู แต่อันนี้ไม่มี เอพีดี
ใครเป็น
มีไหม เอ พี ดี ไม่มี มี Charlie Odds
เอวีดีแปลว่าคืออะไร
มี Adidas พี ดี คนไทยทำเอง
เออดีมันอยู่ในแดนนะอาลิ
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่อาลีแต่อันนี้ก็คือของพวกเราทั่วไปราคาเท่าไหร่คะที่นี่ราคาเท่าไหร่
นะเก้าร้อยครับ
เก้าร้อยอันนี้ล่ะ
เก้าร้อย
เออเก้าร้อยมีเบากว่านี้ไหม
เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบหกร้อยเก้าสิบ
เออนั่นหกร้อยเก้าสิบอาดิดาสหกร้อยเก้าสิบเฮ้ย nike นั้นสวยดีพี่ภพมันบางมากเลยอ่ะ มันบางมากเลยนะพี่ภพเฮ้ย
มีราคาให้ดูด้วย
ฮะ
ราคาออกหกร้อยเก้าสิบ
เออหกร้อยก็ซื้อแต่มันบางมันบางมัน
บางเจ็บบางเจ็บบาง
มันบางเฉียบแล้วอย่างนี้มันจะเจ็บมือไหมเวลารับอ่ะ
เจ็บ
จริงดิ
เดี๋ยวยังดีกว่ามือเปล่า
นี่ชาลีออตหนามากหนามากเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ชาลีออต
ขอเป็นตัวเลย หืม
ชาลีออตเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยเอ้าชาลีออตหนาเด้ ห้าร้อยเก้าเก้าชาลีออต
เรื่องนี้หนูว่าซื้อแบบไม่มีนิ้วดีกว่า
ไม่แต่นาเต้ก็บอกว่า
ยังไงก็ต้องถอดอยู่แล้ว
เออถ้าเริ่มอ่ะให้เอาชาลีออตไว้ก่อน ก็ดีนะคนที่เริ่มเล่นนะนาเต้คือเป็นโกทำหน้าที่เป็นโกก็บอกชาลีออตโอเค ลูกอะไร